เขาก็เลยจะมีความกลัวนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นถึงขั้นอาการเป็น panic disorder หรืออะไรอย่างนี้แต่แค่ คือผมมีรุ่นพี่ที่บิน flight เดียวกับลี่ แล้วเขาบอกว่าคลิปที่เราเห็นนะประมาณสองนาทีใช่ไหม
เออ
แต่รุ่นพี่ผมบอกว่าทั้ง flight อ่ะชั่วโมงหนึ่งอ่ะสี่สิบห้านาทีถึงชั่วโมงอ่ะมันเป็นอย่างนั้นทั้ง flight เขาบอกตรงๆเลยนะใครไม่กลัวมีสติมากครับคือต้องบอกว่าผมเห็นแต่รุ่นพี่เล่าให้ฟังด้วยมันสั่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนที่ลี่โทรหาผมอะตอนลงมาแล้วอะก็ปกติก็คือคุยปกติอะไรต่างๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เออพี่จะมีการพูดอะไรกับพี่ลี่บ้างตอนที่แบบเขาโทรมาเล่าให้เราฟังว่าเขาเจออะไรแบบนี้ค่ะ
คือจังหวะนั้นมันมันก็แค่ได้แค่ปลอบใจเนาะเพราะว่ามันเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วแต่ว่า
เออ เออ
ตอนที่ลี่คุยกับผมอะเขาก็ไม่ได้แบบ
เล่าให้ฟังแบบว่า
ใช่เขาเล่าให้ฟังแบบปกติเลยปกติเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือคลิปนั้นอะโดนถ่ายโดยผู้ช่วยลี่
ปกติ เออ
คงไม่มีใครบ้ามั้งที่แบบ
อ่ะ
กำลังกลัวร้องไห้แล้วแบบ
เออเออ
อ่ะและชินได้มารู้ตอนไหนว่ามันรุนแรงมากมาถึงที่ลี่
รุ่นพี่ผมไลน์มาบอกครับ
อ๋อ
ถามว่าเฮ้ยชินลี่บินไปขอนแก่นเหรอบอกใช่พี่พี่อยู่ flight เดียวกับลี่เลยแม่งโคตรน่ากลัวเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมก็เลยเพราะตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันขนาดนั้นเพราะว่าเดินทางเยอะ
อ่า ค่ะ
แบบ turbulence เคยเจอ turbulence หนักๆมากก็กลัวมากเหมือนกันแต่ความ
เออ
ความกลัวแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอรุ่นพี่เล่าให้ฟังบอกโอเคพอรุ่นพี่ผมเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆหน่อยอะยังกลัวเลยนึกออกมาก็เลยแบบโอเคแสดงว่าเขาน่าจะเจอค่อนข้างแรงมาก
เออ ค่ะ ค่ะ
อ่ะพอเรารู้ตอนนั้นแล้วเราได้คุยกับลี่ลี่เขามีอาการตกใจกลัวหรือเป็น
อย่างที่บอกคือลี่โทรหาผมอะปกติแล้ว
อ่า
แค่เล่าให้ฟังเขาก็ส่งคลิปมาให้ดูว่าแบบมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็เล่าให้ฟังปกติว่าเธอเมื่อกี้เรากลัวมากเราแบบมันแบบเครื่องมันเป็นแบบขึ้นลงแบบตัวลอยอะ
ค่ะ
เราก็แบบโอเคแต่ตอนนี้โอเคแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยก็บอกโอเคแล้วโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังจากที่กลับมาเจอกันนะคะพี่ชินมีการแบบได้พูดคุยอะไรกันมากกว่านี้ไหมคะหรือว่าไม่ได้พูดอีกเลยเรื่องนี้
มันจบก็จบครับก็
อ๋อ
ลี่ไม่ได้บินครั้งแรกครับนึกออกไหมฮะมันแต่อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยตกใจเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้อีกเลยครับ
จริงๆที่อาการกลัวอาการพะวงแบบไม่มีเลย
แล้ว
นี่ไม่ได้เป็น panic ขนาดไม่ไม่ได้เป็น disorder ครับไม่ได้เป็น
อ่ะ
panic disorder แต่ว่าด้วยประสบการณ์ของการที่ตัวเองเคยอุบัติเหตุจากการเดินทาง
อ่า
มันเลยทำให้เขาอ่ะเกิดอาการตอนนั้นซึ่งต้องบอกว่ามันคือการตกใจ
ใจ ฝังใจอะไรอย่างงี้
มันคือตกใจมันคือตกใจมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่สำหรับเขาผมคิดว่านะอยู่บนอากาศอ่ะเป็นอะไรอ่ะไม่ได้เจอหน้าครอบครัวไม่ได้เจอหน้าสามีไม่ได้เจอหน้าผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้าคิดแบบนั้นหรือเกิดอาการแบบนั้นผมเชื่อว่าทุกคนกลัวหมดครับ
ใช่
อ่ะพี่ชินรู้สึกแบบพอมันคลิปมันลงไปมันคนก็เม้นมาจนเป็นดราม่า
อ๋อ
ปกติครับก็ผมว่าต่างคนต่างความคิดครับแล้วก็ประสบการณ์คนเราไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราตีความแต่ละเรื่องที่เราเห็นมันก็ไม่เหมือนกันแล้วก็ไอ้เจประเด็นที่ผมไปพิมพ์ตอบอะนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็เป็นเพราะว่าก็คงไม่มีใครชอบให้มาด่าภรรยาตัวเองหรอกครับ
อ่า
มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็มันมีบางคนที่มันก็เกินไป
อ่ะอ่ะ
มากๆเหมือนกันไปถึงเรื่องพ่อแม่ไปถึงเรื่องเอ่อเชื้อชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่คือไปไปก็นั่นแหละถ้ามึงจะพูดก็พูดกันต่อหน้ามึงอย่าพิมพ์
อ่
อ่ะ
ไม่เท่
อ่ะชินรู้สึกไงเมื่อกี้ชินบอกไปแล้วว่าถ่ายแค่สองนาทีแต่จริงๆมันเกิดทุกไฟ
า
มันเกิดทั้งไฟครับสี่สิบห้านาที
แต่พอคนรู้สึกว่าเออมีเวลาทำคอนเทนต์อย่างนี้ชินรู้สึก
เขาไม่ได้เป็นคนถ่ายไงครับ
อ่ะ
ผู้ช่วยเขาเป็นคนถ่ายแต่เอาจริงๆนะต่อให้ผมมาพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็แก้ตัวตามเพื่อภรรยาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอาอย่างนี้เอาเป็นว่าแล้วแต่ทุกคนจะคิดดีกว่าเพราะว่ามันเป็นสิทธิของบุคคลแต่ละคนที่จะคิดยังไงคนอยากถ่ายคอนเทนต์ก็เป็นเรื่องของคนที่ถ่ายคอนเทนต์เช่นเดียวกัน
อืม
คนอยากพิมพ์ก็เป็นเรื่องของคนพิมพ์คนอยากคิดเป็นเรื่องของคนคิดครับแต่ส่วนตัวถ้าถามผมก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมแล้วสิ่งที่ผมพูดผมก็พูดตามสิ่งที่ผมคิดเหมือนกันนะครับก็ก็เลยตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรแล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปก็ผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็แต่ก็อีกหลายๆทีก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิจารณญาณและกันเวลาเราจะพิมพ์หรือเราจะไปว่าใครหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้ดูก่อนว่าสิ่งที่เขาทำเราเขาทำมาจากเจตนาอะไร
อ่า
เขาทำเพราะอะไรเขาทำเพื่ออะไรก่อนที่เราจะดูแค่สามสิบวิ
เออ
แล้วก็พิมพ์เลยคิดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ฝากด้วยแล้วกันครับจริงๆแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเป็นภรรยาใครก็อยากปกป้องทุกคนแหละครับ
พี่เขาซีเรียสไหมกับคอมเมนต์พวกเนี้ย
ไม่ซีเรียสแต่แค่บางอันก็เกินไป
อันนี้ว่าทำไมถึงต้อง
ก็แบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมอยู่ในวงการมานานแล้วมั้งแล้วการที่คนมีความคิดวิพากษ์วิจารณ์มันก็เป็นเรื่องปกติแต่แค่อย่าเกินเลยครับอยู่ในขอบเขตแล้วก็มีมารยาทนิดหนึ่งครับใช่แค่นั้นเลย
แรงเกินไปสำหรับ
เสียเวลาครับเสียเวลาครับเราใช้ชีวิตกันต่อแบบดีๆดีกว่าเนาะเออเราใช้เราไม่จำเป็นจะต้องแบบ
แต่
ไปยึดติดอะไรขนาดนั้นครับทุกวันนี้ผมไม่คิดอะไรแล้ว
แต่ชินคิดไหมครับว่า เราเม้นกลับไปมันเป็น เอ็ม วี มากเลยเขาบอกว่านี่แหละ
อ๋อตั้งใจครับไม่ได้คิดอะไรเลยผมตั้งใจครับเพราะว่าก็คิดแบบที่พูดในเมื่อถ้าเขาคิดแบบที่เขาพูด
เออ
ผมก็คิดแบบที่ผมพูด
แบบที่ผมพูดอ่ะ
อ้าวก็ไม่ผิดป่ะ
สมการหนึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่หรอกเขาพิมพ์มาคำเดียวไงเขาพิมพ์คำว่าปลอมผมก็เลยพิมพ์คำเดียวว่าเสือก นึกออกป่ะถ้าเขาพิมพ์มากกว่านั้น
เออ
ผมก็อาจจะพิมพ์มากกว่านั้น แต่เขาพิมพ์มาแค่นั้น ผมก็เลยตอบแค่นั้น
เออ เออ
ก็ก็ก็จบไปแล้วผมก็ไม่ได้กลับไปดูอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แค่นั้นเองครับ ก็ไม่ขอโทษครับในสิ่งที่พิมพ์ไปครับ
โอเค
พี่อินเสิร์ต
อ่ะโอเค แต่ยิ้มอีกทีวันนี้ระดับ เออดีแล้วดีแล้ว
เอฟซีพี่
ไอ้มีเกี่ยววันนี้ พี่ชินเกาหลีครับ
กูแก่แล้วไม่ต้องมาอะไรกูหรอก
พี่ชินเกาหลีครับ